อันดับแรกนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องลำโพงบลูทูธ BOOMSBASS รุ่น L8 นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านข้างแบบนี้ฮะนี่ครับติดฉลากสินค้าภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิดดูกันข้างในเลยนะครับ นี่ก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับนี่แล้วก็มีสาย AUX ครับแถมมาด้วย โอเคดูกันข้างในเลยสำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสีแดงนะครับสำหรับ BOOMSBASS รุ่น L8 นั้นครับก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับก็จะเป็นสีแดงนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมี สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินล้วนสีน้ำเงินล้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลายพรางน้ำเงินทหารแบบนี้ครับมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับใครชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะโอเค ก็โอเคเดี๋ยวผมไปดูฮะเรามาดูที่กล่องตรงนี้นะครับ กล่องตรงนี้นะฮะก็จะมีสเปคบอกอยู่นะฮะของ BOOMSBASS รุ่น L8 นะครับเนี่ยบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าoutput นะฮะก็คือจริงๆกำลังไฟเข้านะฮะก็คือ 3.7 โวลต์นะครับแล้วก็ play time เนี่ยก็คือ 2-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ charging time 3-4 ชั่วโมงนะครับเวลาชาร์จนะครับแล้วก็ battery capacity เนี่ยก็คือความจุแบตเตอรี่นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับก็มันจะขึ้นมันจะไปสัมพันธ์กับตรงที่ว่า play time เนี่ยก็คือ 2-5 ชั่วโมงนะฮะก็ขึ้นอยู่กับระดับเสียงที่เราเปิดนะ แล้วก็transmission distance เนี่ยก็คือ 10 เมตรเนี่ยคือระยะห่างที่เราสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมเคยทดลองนะฮะก็คือมันสามารถเชื่อมต่อมากก็คือระยะห่างนะฮะที่มากกว่า 10เปิดดันไปเปิดเครื่องนิดนึงนะฮะก็คือมากกว่า 10 เมตรนิดนึงได้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ output power ก็คือกำลังขับนะครับของตัวลำโพงเนี่ยก็คือ4 โอห์ม 5 วัตต์นะครับเห็นไหมครับ4 โอห์ม 5 วัตต์บวก 5 วัตต์ก็คือลำโพงตัวนี้นะครับจะมีลำโพง2ตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้1ดอกตัวนี้1ดอกนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น passive radiator นะครับตัวนี้นะฮะ passive radiator passive radiator เนี่ยเป็นpassive ของแท้นะฮะไม่ได้ดีไซน์ไว้เฉยๆนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ไปฟังเพลงด้วยความดีดของตัว passive radiator นะครับเพื่อให้เห็นความชัดของตัวลำโพงนะครับทางร้านเนี่ยคือได้มีการทำแบบนี้นะครับเพื่อให้เห็นตัวลำโพงชัดๆนะฮะอันนี้ก็คือ BOOMSBASS L8 นะ สำหรับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นนี่ช่องตรงนี้ก็สามารถวางมือถือได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีนี่ฮะที่ปิดไว้ก็คือพอร์ตต่างๆนะครับแบบนี้ สามารถเสียบ USB flash drive USB flash drive นะครับ TF card นะครับแล้วก็สามารถ AUX นะฮะต่อตรงนะครับนี่ที่ AUX แถมมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของ BOOMSBASS L8 กันเลยครับ
น่ารักเธอ เธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจนแทบละลายแค่มีเธอก็เย็นชื่นใจหน้าร้อนหรือน่ารักถ้าไปขอรักได้ไหมครับอยากยกให้เธอทั้งใจ
แล้วก็ BOOMSBASS L8 นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน TWS นะครับ ก็คือเชื่อม 2 ตัวแล้วก็เล่นพร้อมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแชร์วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ โอเค เรามาเอาที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ เปิดเครื่องออกมาครับ โอเค ตอนนี้
เอ้ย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 นี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารัก
ตัวนี้นะฮะ มันเชื่อมต่อเนื่องจากว่าผมเคยเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ขนาดร้อน
พอเปิดเครื่องมามันก็จะเชื่อมอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วทีนี้ถ้าเราไม่ได้อยากให้มันเชื่อมต่อเนี่ย เราก็สามารถยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เพียงเท่านี้มันก็จะเลิกเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้ไม่มีเสียงนะ มีเสียงที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายเหมือนกันฮะ เหมือนกันเลยนะครับ กับวิธีการยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มากดที่ดับเบิลคลิกตรงนี้ฮะ
จะไม่ยอม
โอเค ตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนะครับ
อยากจะรักต้องทำไงครับ น่ารักอ่ะ เอ้ยนี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักเธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจนแทบละลายแค่มีเธอก็เย็นชื่นใจหน้าร้อนหรือ